เออคือพอดีฉันความรู้สึกไวตรงใบหูนะคะ คือว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ มาไม่หรอกครับ คุณชาร์ลอตไม่ผิดอะไรซะหน่อย ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษจริงๆ จากนี้ไปจะระวังนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จากนั้นพวกผมก็เริ่มอ่านการ์ตูนกันท่ามกลางบรรยากาศพิลึกเช่นนั้นต่อไป แน่นอนว่าเนื้อหาในการ์ตูนนั้นไม่ค่อยเข้าหัวผมเท่าไหร่เลย ตัวละครที่มีความรักบริสุทธิ์แบบนี้นี่วิเศษไปเลยนะคะ ที่เธอพูดถึงนั้นคงหมายถึงเรื่องที่พระเอกกับนางเอกได้สัญญากันว่าจะพยายามที่จะไม่พบกันจนกว่าความฝันของทั้งคู่นั้นจะเป็นจริง รวมถึงเรื่องความใส่ซื่อของทั้งคู่ที่แค่สบตากันก็พาให้หน้าแดงก่ำ นี่เด็กผู้หญิงชอบเรื่องแบบนี้กันงั้นหรอ ความจริงแล้วมีสักกี่คนบนโลกกันที่จะมีความรักแบบนี้ น่าจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำละมั้ง แต่คิดว่าหากเป็นคุณชาร์ลอตแล้วก็น่าจะมีความรักบริสุทธิ์แบบนี้ได้ รู้สึกมั่นใจเช่นนั้นเลย แต่คงหวังสูงไปหน่อยหรือเปล่านะ ที่จะอยากให้อีกฝ่ายนั้นเป็นผม อีกฝ่ายที่เหมาะกับเธอนั้นคิดว่าน่าจะต้องเป็นพวกที่เหมือนกับอากิระมากกว่า อาโอยากิคุง อาโอยากิคุง นี่อาโอยากิคุง หืม เป็นอะไรไปนะคะ เห็นทำหน้าตาเคร่งเครียดเชียว มีอะไรอย่างนั้นหรอ เออเออ ขอโทษนะ แค่คิดอะไรนิดหน่อยน่ะ อืม ไม่มีไข้ ไม่สิ เหมือนตัวจะร้อนนิดๆนะคะ ไม่สิ รู้สึกเหมือนจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยด้วย แถมยังหน้าแดงก่ำอีก หรือว่าจะเป็นไข้หน้าร้อนที่เลยช่วงฤดูมาหน่อยแล้วหรือเปล่าคะ อือหือ เปล่าหรอก นั่นน่ะไม่ใช่ความร้อนจากพิษไข้ แต่แค่ตัวร้อนขึ้นมาเฉยๆ เพราะถูกเธอสัมผัสในระยะประชิดต่างหากเล่า อืม ว่าแล้วเชียว มีไข้จริงๆด้วยสินะคะ แถมดูดีๆแล้วยังมีรอยคล้ำใต้ตาด้วย น่าเสียดาย แต่วันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ อ่ะ อืม อาโอยากิคุงเก็บฟูกนอนไว้ตรงไหนเหรอคะ เอ๊ะ ก็ในตู้เก็บของตรงนั้นน่ะ ทำไมเหรอ ขออนุญาตนะคะ ระหว่างที่ผมกำลังนึกสงสัยอยู่ว่าเธอจะทำอะไรกันแน่ คุณชาร์ลอตก็ได้ดึงฟูกนอนจากตู้เก็บของออกมาปูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ อาโอยากิคุงมานอนได้แล้วค่ะ เอ๊ะ ว่ากันว่าตอนเพิ่งเริ่มเป็นไข้นี่สำคัญนะคะ กรณีของอาโอยากิคุงเนี่ยตัวร้อนแล้ว เพราะอย่างนั้นต้องรีบนอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าจะหลับเองค่ะ โอ้โห คุณชาร์ลอตนี่อย่างกับแม่พระเลยแฮะ ที่ใต้ตาคล้ำเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอสินะคะ คงฝืนเพราะพวกฉันสินะคะ หืม เป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ ป่ะเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรที่สำคัญหรอกค่ะ อาโอยากิคุงรีบนอนเถอะค่ะ เอ่อ คือว่า อะไข้ยังขึ้นอยู่อีกสินะคะ อาโอยากิคุง ฉันว่ารีบนอนเถอะค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ อาโอยากิคุง สุดท้ายผมก็ถูกจับให้นอนบนฟูกโดยที่ไม่อาจต่อต้านคุณชาร์ลอตได้ คุณชาร์ลอตปิดไฟในห้องทั้งแบบนั้น แต่ไม่มีวี่แววว่าเธอจะหนีไปไหนเลย เหมือนตั้งใจจะอยู่ด้วยกันจนกว่าผมจะหลับจริงๆ เฮ้อ แต่จะยังไงก็ช่างเถอะ วันนี้มีหลายๆเรื่องเกิดขึ้นจนสมองตามไม่ทันแล้ว ผมตัดสินใจนอนเพราะเหนื่อยที่จะคิดแล้ว ท่ามกลางสติที่ค่อยๆเลือนลาง รู้สึกได้ว่าหน้าผากถูกมือของใครบางคนสัมผัสอย่างอ่อนโยน จนชวนให้รู้สึกเบาใจ จากนั้นผมก็หลับสนิทไปโดยที่ไม่รู้สึกตัว น่ะ นี่เราเผลอทำเรื่องมุทะลุลงไปซะแล้วสิ เพราะเห็นว่าเขาไข้ขึ้นก็เลยลวนลามรีบเอามือไปจับ แต่ทว่านั่นกลับเป็นการดูแลอาโอยากิคุงเหมือนที่เคยทำกับเอมม่าตอนปกติซะงั้น ทำอะไรลงไปกับเด็กหนุ่มที่อายุเท่ากันแบบนั้นน่ะ อาโอยากิคุงจะคิดว่าเป็นการรบกวนหรือเปล่านะ พอมองแบบนี้แล้ว ขนตายาวจัง อย่างกับเด็กผู้หญิงแน่ หน้าตาก็ดูดี จมูกเองก็โด่ง น่าเสียดายนิดหน่อยที่ผมเผ้ารุงรังไปหน่อย ถ้าจัดทรงผมให้ดีแล้วก็ก็น่าจะเนื้อหอมในหมู่สาวๆได้เลยละมั้ง ถ้าทำแบบนั้นก็จะได้ไม่ต้องถูกเพื่อนร่วมชั้นพูดไม่ดีใส่แล้วแท้ๆ หืม ประเภทการ์ตูนที่อาโอยากิน่าจะชอบอ่านเหรอ ทำไมถึงถามเรื่องนั้นล่ะ ว่าจะแนะนำการ์ตูนให้เขาอ่านนะคะ แต่เพราะไม่รู้ว่าชอบแนวไหนก็เลยมาถามนะคะ ถ้างั้นไปถามไซออนจิก็ได้นี่ หมอนั่นรู้จักกับอาโอยากิมานานกว่าฉันเยอะเลย ถ้าเป็นเรื่องรสนิยมแบบนั้น แน่นอนว่าไซออนจิที่เป็นเพื่อนซี้ย่อมรู้ดีกว่าอยู่แล้ว เรื่องนั้นคือว่า หืม มีเหตุผลที่ถามหมอนั่นไม่ได้งั้นเหรอ ฉันพยักหน้าตอบอาจารย์ฮานะซาวะไป ตอนแรกฉันก็กะว่าจะถามไซออนจิคุงเหมือนกัน ทว่าก็เปลี่ยนใจเพราะนึกขึ้นได้ว่าเรื่องที่อาโอยากิคุงกำชับไว้ ว่าให้ปิดเรื่องความสัมพันธ์ของเราเป็นความลับ อืม เอาเถอะ ถ้าแบบนั้นจะตอบให้ก็ได้นั่นแหละ แต่เพราะไม่ค่อยได้คุยเรื่องแนวนั้นกับหมอนั่นนี่นะ ยังไงดี พูดถึงอาโอยากิก็คงต้องเป็นฟุตบอลละมั้ง ไม่สิ อาจจะให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามก็ได้ เพราะน่าจะทำให้นึกถึงเรื่องแย่ๆในอดีตขึ้นมานี่นา นั่นสินะ ถ้าอยากจะให้แนะนำจริงๆแล้วก็ งั้นลองเป็นการ์ตูนที่มีความสมจริงก็ได้มั้ง โดยเฉพาะพวกแนวการ์ตูนที่ตัวละครน่ะบากบั่นจนความพยายามสัมฤทธิ์ผล คิดว่าหมอนั่นน่าจะชอบนะ ในทางกลับกันการ์ตูนที่เป็นเรื่องครอบครัวสุขสันต์ก็น่าจะต้องหลีกเลี่ยงด้วยเหมือนกัน เพราะเผลอๆอาจจะถูกหมอนั่นเว้นระยะห่างเอาเลยก็ได้มั้ง เอ๊ะ อาจารย์ฮานะซาวะที่พูดเมื่อกี้หมายความว่า อ่ะ เออ ไม่มีอะไรหรอก เอาเป็นว่าเลือกการ์ตูนที่สมจริงที่แบบความพยายามก่อให้เกิดสัมฤทธิ์ผลอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะ เออ คือว่าอย่ากลบเกลื่อนเลยนะคะ อาโอยากิคุงกำลังแบกปัญหาอะไรอยู่กันแน่คะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันควรพูดน่ะ อาจารย์ฮานะซาวะ นี่อย่าส่งเสียงดังสิ ที่นี่ห้องพักครูนะ ถ้าอยากรู้แล้วก็เธอควรต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวเองนะ แล้วเขาจะยอมบอกเหรอคะ ไม่หรอมั้ง <laughs> เธอเองก็ทำหน้าเหมือนอยากจะพูดอะไรแบบนั้นเหมือนกันสินะ แต่ได้อยู่กับอาโอยากิแล้ว เธอเองก็รู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ว่าหมอนั่นน่ะมันเป็นพวกเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ วันนี้ก็ยังรับบทตัวร้ายคนเดียวอีกค่ะ ก็นั่นสินะ เพราะเป็นคนแบบนั้นนั่นแหละ เป็นคนที่เลือกจะเสียสละตัวเอง หากว่านั่นจะทำให้ผู้คนรอบๆมีความสุข คนแบบนั้นน่ะไม่มีทางพูดอะไรที่จะทำให้คนอื่นต้องมาแบกรับภาระเรื่องของตัวเองอยู่แล้ว จริงไหมล่ะ ไอ้จริงมันก็จริงนั่นแหละ แต่อาจารย์กลับบอกให้ฉันไปถามอาโอยากิคุง นั่นจะไม่เป็นการแกล้งกันไปหน่อยหรอคะ ฮึก็ไม่รู้สินะ จริงอยู่ที่ว่าตอนนี้หมอนั่นคงไม่ยอมบอกหรอก แต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นี่จริงไหม เอ๋หยอกกันแบบนี้ฉันทำตัวไม่ถูกนะคะ ว่าแล้วเชียวว่าอาจารย์ฮานาซาวะเนี่ยใจร้ายจริงๆ พูดเรื่องที่ทำยากมากเลยนะคะ <laughs> เทียบกันแล้วเห็นสีหน้าพร้อมลุยเต็มที่เลยไม่ใช่เหรอนั่นชาลอตนึกตั้งแต่ตอนที่มาถามเรื่องการ์ตูนที่ชอบแล้วล่ะ แต่เหมือนเธอน่ะจะสนใจอาโอยากิไม่เบาเลยนะ อ่ะหน้าแดงแจ๋เลย น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย ป่าเปล่านะคะ ฉะ ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ไม่สิ แต่ก็คิดนั่นแหละค่ะว่าเป็นคนใจดีเพราะช่วยเอ็นดูน้องสาวให้ทุกวัน โหโห เอ็นดูน้องสาวให้ทุกวัน สรุปคือเธออยู่กับอาโอยากิคุงที่ห้องของหมอนั่น หรือไม่ก็ห้องของตัวเองทุกวันเลยสินะ กระตือรือร้นเกินคาดเลยแฮะ กะก็บอกแล้วไงคะว่านั่นน่ะ จ้าจ้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว พยายามกันต่อไปแล้วกันเนอะ มาไม่ได้เข้าใจอะไรเลยสินะคะ นี่ชาลอตก็อย่างที่เพิ่งพูดไปว่านี่ห้องพักครูนะเบาๆหน่อยสิ แต่พูดจริงๆแล้วฉันก็ดีใจนะที่พวกเธอสนิทสนมกันน่ะ เพราะจะได้เล่นเป็นของเล่นเหรอคะ หืม เธอนี่รู้จักใช้คำพูดแบบนี้เกินคาดเลยนะ ไม่ใช่สักหน่อย บอกแล้วไงว่าพูดจริง หมอนั่นน่ะว่าตามตรงก็คือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เมื่อเทียบกับนักเรียนคนอื่นๆ อีกทั้งยังมีปูมหลังที่เข้ากับเรื่องแบบนั้นอีกด้วย เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้บอกไงว่าดีใจล่ะที่เธอจะช่วยหมอนั่นน่ะ ฉันจะช่วยได้เหรอคะ ไม่ได้พูดสักหน่อยว่าจะต้องช่วยเหลืออย่างเดียว แต่แค่อยู่เป็นเพื่อนหรือคอยให้คำปรึกษา แค่นั้นก็ถือว่าเกินพอแล้วล่ะ แน่นอนว่าจะไปไกลกว่านั้นก็ได้นะ แล้วแต่เลย ประเด็นคืออยากให้ช่วยสนิทสนมกับหมอนั่นหน่อยน่ะ อย่างนั้นเองเหรอคะ ถ้าแบบนั้นไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ อาโอยากิคุงก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยม ยังไงก็นึกอยากจะสนิทด้วยอยู่แล้วค่ะ โห หลุดปากมาแล้วสินะ ป่าเปล่านะคะ เมื่อกี้นี้น่ะ จ้าจ้า เอาเป็นว่าดีแล้วล่ะ ที่พวกเธอน่ะจะสนิทสนมกันได้ อาจารย์คะ โอ๊ะ ใกล้หมดช่วงพักกลางวันแล้วนี่นา เอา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 กลับไปได้แล้วชาลอต อาโอยากิคุง นี่คุณกำลังแบกรับเรื่องราวอะไรขนาดไหนอยู่กันแน่คะ อืม อืมหืม อรุณสวัสดิ์ค่ะ อาโอยากิคุง หายดีหรือยังคะ เอ๊ะ อืม ดูเหมือนว่าไข้จะลดลงแล้วสินะคะ แต่ยังไงก็ช่วยวัดไข้เพื่อความแน่ใจหน่อยได้ไหมคะ ที่วัดไข้เตรียมไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เอ่อ คุณชาลอตอย่าบอกนะว่าช่วยเฝ้าไข้ให้ทั้งคืนเลยน่ะ ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ เพราะฉันเลือกที่จะทำด้วยตัวเอง เอ่อ คือว่าขอโทษนะคุณชาลอต บอกแล้วไงคะว่าไม่ต้องคิดมาก ตอนลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องที่ฉันถือวิสาสะทำเองด้วยค่ะ ปะ เปล่า ไม่ใช่แบบนั้น คือว่าเมื่อวานฉันไม่ได้ตัวร้อนเพราะเป็นไข้หรอก เอ๊ะ เอ่อ แต่เพราะโดนเธอถูกตัวก็เลยอายจนตัวร้อนขึ้นมาน่ะ แล้วคุณชาลอตก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไข้ไป แต่แต่ว่าตัวร้อนมากเลยนะคะ แค่โดนฉันถูกตัวมันจะถึงกับตัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอคะ จะจะว่าไปฉันนั้นยื่นหน้าผากไปแนบกันสินะคะ แถมเดิมทียังอยู่ในอ้อมแขนของอาโอยากิคุงอีก เพราะเหตุนั้นเองเหรอคะ เรื่องนั้นไม่ได้อะไรหรอก แต่คือว่าอยากขอโทษน่ะ ทั้งที่ไม่ได้ป่วย แต่ดันให้เฝ้าไข้ทั้งคืนเฉยเลย มาไม่หรอกค่ะ พอฉันรีบด่วนสรุปเกินไป ฉันต่างหากล่ะคะที่ต้องขอโทษ พี่ชายเหวอเหวอเห เอมม่า นี่ตื่นแล้วเหรอ อืม เพิ่งตื่นน่ะ ว่าแต่นี่พี่ชาย ตั้งแต่วันนี้พี่ชายก็จะมาอยู่ด้วยกันที่ห้องของเอมม่าหรอ เอ่อ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ก็พี่ชายอยู่ที่ห้องของเอมม่า แล้วก็อยู่บนฟูกนอนนี่นา อ๋อ นี่เอมม่า คือว่าที่นี่น่ะไม่ใช่ห้องของเอมม่าจังหรอกนะ แต่ว่าเป็นห้องของพี่ต่างหากล่ะ เอ๋ จะจริงด้วย ห้องของพี่ชายจริงด้วย งั้นตั้งแต่วันนี้เอมม่าจะเป็นลูกของบ้านพี่ชายเหรอ เอ่อ นั่นก็ไม่น่าใช่นะ อ้าว เอมม่าอยากเป็นลูกของบ้านพี่ชายนี่นา หืม เอมม่าไม่มีพี่อยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรงั้นสินะ ฮึโห เธอคนนี้เองก็มีมุมที่เป็นเด็กเกินคาดเหมือนกันแฮะ ไม่ไม่ลอตตี้ก็ต้องอยู่ด้วยกันสิ เพราะอย่างนั้นลอตตี้ก็จะเป็นลูกของบ้านพี่ชายด้วยยังไงล่ะ มาไม่ได้นะเอมม่า จะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ หืม ก็จะเอาอ่ะ <laughs> วันนี้พี่น้องเบนเน็ตก็ยังน่ารักเหมือนเคยเลยแฮะ อาหารฝีมือคุณชาลอตนี่อร่อยอย่างที่คิดเลยนะ <laughs> ถึงชมไปก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะคะ เปล่านะ อร่อยจริงๆ ถึงขั้นอยากกินทุกวันเลยล่ะ เอ๊ะ นั่นหมายถึง ดึงดึง หืม มีอะไรหรอ พอพี่ชายอยู่ด้วยแล้วมีอาหารเต็มเลย อยากกินกับพี่ชายทุกวันจัง อ่ะ เอมม่า อย่าพูดจาไม่เข้าเรื่องแบบนั้นสิ ปะ เปล่านะคะ ปกติไม่ใช่ว่าทำอาหารแบบขอไปทีนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องลวนลามแบบนั้นก็ได้ เข้าใจอยู่แล้วล่ะ ฮะ หัวเราะอยู่นี่คะ คงเยาะเย้ยอยู่ในใจใช่ไหมล่ะคะ เปล่าซะหน่อยนะ ไม่ใช่นี่ ฮึม เอ๋ ก็ไม่รู้นะว่าทำไมคุณชาลอตถึงงอนขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เยาะเย้ยจริงๆนั่นแหละ แต่คุณชาลอตที่ทำแก้มป่องเหมือนเด็กก็น่ารักสุดๆไปเลยเหมือนกันแฮะ จะว่าไปก็ใกล้จะสอบแล้วสินะคะ นั่นสินะ แต่เพราะเป็นการสอบหลังจากปิดเทอมใหญ่ ขอบเขตของข้อสอบเลยอาจจะเป็นตั้งแต่ช่วงของเทอมแรก น่าจะออกข้อสอบจากการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนสักครึ่งนึงได้มั้ง เพราะอย่างนั้นคุณชาลอตเลยน่าจะได้รับการยกเว้นหรือเปล่านะ เพราะคุณชาลอตเองก็เพิ่งย้ายมาจากต่างประเทศ ทางโรงเรียนเองก็คงไม่ใจร้ายใจดำถึงขั้นบังคับให้เธอสอบด้วยหรอกมั้ง นั่นสินะคะ คราวนี้คงต้องขอยกเว้นก่อน อะ จะว่าไปคือได้ยินมาจากอาจารย์ฮานะซาวะนะคะ แต่เห็นว่าอาโอยากิคุงเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียนสินะคะ ฉันเองก็คงต้องพยายามเพื่อไม่ให้แพ้อาโอยากิคุงแล้วเหมือนกันค่ะ อืม ดูเหมือนว่าคุณชาลอตเองก็จะดูมั่นใจเรื่องเรียนมากทีเดียว ทั้งรู้ภาษาญี่ปุ่นดีด้วย ดูจากสภาพทั่วไปแล้วเดาได้ว่าน่าจะเป็นพวกเรียนเก่งไม่ผิดแน่ ไม่แน่ว่าคุณชาร์ลอตอาจจะเป็นอุปสรรคอันดับหนึ่งสำหรับเป้าหมายของเราก็ได้ แต่ก็เอาเถอะต่อให้เป็นแบบนั้น แต่สุดท้ายเราก็ได้แต่ต้องพยายามเท่านั้นแหละ ทางฉันเองก็จะพยายามเพื่อไม่ให้แพ้คุณชาร์ลอตเหมือนกัน แต่เอาเถอะพอสอบเสร็จก็มีงานกีฬาสีตามมาทันทีเลยด้วย คงต้องยุ่งไปอีกหน่อยแหละนะ หืม เป็นอะไรหรอ ปะเปล่าไม่มีอะไรค่ะ จะจริงด้วยจะว่าไปที่ญี่ปุ่นนี่ยังทุ่มเทกับเรื่องการออกกำลังกายไม่เหมือนกับที่อังกฤษสินะคะ แถมยังเอาไปเขียนเป็นเรื่องราวในการ์ตูนเป็นปกติอีกต่างหาก หืม ไอ้ท่าทาง reaction แบบนั้นคืออะไรน่ะ ผมทำท่าทีสงสัยกับปฏิกิริยานั้นเล็กน้อย แต่ทว่า พี่ชายเล่นกัน แล้วจากนั้นผมก็เล่นเป็นเพื่อนเอมม่าจัง จนถึงช่วงเวลาฉิวเฉียดที่ต้องไปโรงเรียน นี่ลอตตี้ เอมม่าอยากเล่นกับพี่ชายน่ะ <laughs> ไม่ได้นะเอมม่า บอกแล้วไงว่าวันนี้ห้ามไปเล่นน่ะ ฮึม ก็อยากเล่นนี่ ขอร้องแล้วนะเอมม่า เฉพาะวันนี้ช่วยทนหน่อยนะ เดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้จะพาไปเล่นด้วยอีกก็แล้วกัน ไม่ จริงสิเอมม่า ดูคลิปแมวกันไหม นี่ไง น่ารักนะ ไม่เอาแมว จะเอาพี่ชาย ถ้างั้นออกไปซื้อของกินกันไหม เดี๋ยววันนี้จะซื้อขนมให้เยอะกว่าปกติเลยนะ ลอตตี้ บ้า ถ้างั้นเอมม่า เดี๋ยวมาเล่นโดมิโนกันไหม ไม่เอา ลอตตี้ใจร้าย เอมม่าจะเล่นกับพี่ชาย โธ่ ทำไมถึงไม่ฟังที่พูดกันเลยนะ เอมม่า มานี่เลยนะ ไม่ ลอตตี้ ปล่อยนะ นี่ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่ได้ พอได้แล้วนะ อ่ะ เออ เอมม่า น่ะ นั่นไง ร้องจนได้ ค่ะ ขอโทษนะเอมม่า ลอตตี้บ้า เกลียดลอตตี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกไม่ได้นะ นี่รอก่อนเอมม่า ไปทางนั้นไม่ได้นะ บันไดมันอันตราย อย่าไปทางนั้น อ่ะ ข้างหน้า เอมม่ามองข้างหน้าด้วย ไม่นะ ขอร้องล่ะ เวลาช่วยหยุดเดินที ขอร้องเถอะ อย่าพรากเอมม่าไปจากฉันอีกคนเลย เฮ้อ ฉิวเฉียดเลยฮะ อะ อาโอยากิคุง หึพี่ชาย โอ้โอไม่เป็นอะไรแล้วนะ คือขอโทษนะคะที่ทำให้เดือดร้อนอยู่เรื่อยเลย คุณชาลอตไม่ใช่แบบนั้นหรอก เอ๋ ฉันไม่เคยนึกสักครั้งหรอกนะว่าถูกคุณชาลอตหรือว่าเอมม่าจังรบกวน เพราะกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่อุตส่าห์มาเที่ยวเล่นที่ห้องเป็นประจำน่ะ จะจริงเหรอคะ อืม ก็ใช่นะสิ เพราะมีคุณชาลอตกับเอมม่าจังอยู่ด้วย ถึงได้รู้สึกสนุกในทุกวันยังไงล่ะ แต่แต่เรื่องในวันนี้เองก็ อืม คืออย่างนี้นะ สมมุติเหมือนตอนที่เห็นคนกำลังจะเจออันตรายอยู่ต่อหน้า คุณชาลอตคิดว่าการที่ตัวเองเข้าไปช่วยมันคือความเดือดร้อนหรอ มาไม่ค่ะ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเด็ดขาดค่ะ ก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันเองก็ไม่ได้คิดว่าถูกรบกวนหรอกนะ อะ และที่สำคัญต่อให้ถูกไหว้วานอะไรยังไงฉันก็ไม่คิดว่าเป็นการรบกวนหรอกกลับดีใจด้วยซ้ำ ดีใจเหรอคะ อืมใช่แล้วล่ะเพราะการถูกไหว้วานก็เท่ากับว่าเป็นการถูกพึ่งพาน่าดีใจออกไม่ใช่หรอที่ถูกเพื่อนพึ่งพาน่ะ อาโอยากิคุงหรือว่าจริงๆแล้วคุณจะเป็นพ่อพระกันคะ ขอโทษทีนะแต่ฉันเป็นคนทั่วไปนี่แหละ เอ่อเอมม่าแล้วพอจะเล่าได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ถูกลอตตี้แกล้ง แกล้งเหรอ อืมถูกห้ามไม่ให้มาเล่นกับพี่ชายล่ะ อ๋อ <laughs> จากบทสนทนาเมื่อกี้ก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจากเรื่องเมื่อวานเลยทำให้คุณชาร์ลอตเป็นห่วงอีกละมั้ง อ่าขอโทษทีนะเอมม่าแต่เรื่องนั้นน่ะเป็นเพราะฉันเองแหละ เป็นเพราะพี่ชายเหรอ อืมฉันบอกคุณชาร์ลอตเองแหละว่าวันนี้เล่นกับเอมม่าจังไม่ได้เพราะอย่างนั้นคุณชาร์ลอตถึงได้ห้ามเอมม่าจังยังไงล่ะ อาโอยากิคุงนั่นมัน <laughs> ทางนี้ปล่อยผมจัดการเองครับคุณชาร์ลอตพี่ชายเกลียดเอมม่าเหรอ ไม่ใช่หรอกชอบเอมม่าจังที่สุดเลยต่างหากล่ะ อืมงั้นเอมม่าจะเป็นลูกของบ้านพี่ชายฮะฮะน่ะอันนี้เอมม่าจังเรื่องนั้นไม่ได้หรอกนะ ทำไมอ่ะ อืมเอาไงดีล่ะเนี่ยทีนี้ที่ไม่ได้ก็เพราะติดปัญหาทางกฎหมายเอยหรือทางสังคมเอยนะสิแต่ว่าในส่วนนั้นถึงอธิบายไปยังไงเอมม่าจังก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เอ่อนี่ทำไมถึงอยากทำอย่างนั้นหรอ ไม่เอาลอตตี้อยากอยู่กับพี่ชาย เอ่อเรื่องวันนี้คุณชาร์ลอตไม่ได้ผิดสักหน่อยนะที่ผิดน่ะคือฉันเองต่างหากล่ะลอตตี้น่ากลัวจะเอาพี่ชาย ขอโทษค่ะคราวนี้เผลอเสียงดังไปหน่อยเลยน่าจะทำให้เอมม่ากลัวนะคะ อ่ะเอ่ออาโอยากิคุง หืมอะไรหรอ คือถ้าไม่ว่าอะไรจะขอฝากเอมม่าไว้ช่วงสั้นๆได้ไหมคะ เอ๋พูดจริงเหรอนั่น คิดว่าถ้าดึงดันพากลับไปทั้งแบบนี้เอมม่าต้องไม่ยอมเข้าใจแน่ๆค่ะแถมคราวนี้ฉันเป็นคนผิดเองด้วยเพราะอย่างนั้นเลยอยากให้เอมม่าได้ทำตามใจสักครั้งนะคะไม่ใช่เรื่องที่คุณชาร์ลอตจะต้องคิดมากขนาดนั้นซะหน่อยนะอย่างเอมม่าจังเองเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปก็คงจะใจเย็นลงเองนั่นแหละไม่หรอกค่ะในเมื่อเอมม่าต้องการแบบนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะให้ทำตามใจนะคะจะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกับเรื่องนั้นก็ยังไงอยู่แต่เดี๋ยวจะขอทำอาหารให้นะคะคิดว่าถ้าเป็นที่ที่มีอาโอยากิคุงอยู่ด้วยต่อให้ฉันอยู่ด้วยยังไงเอมม่าก็ไม่น่าจะเกี่ยงงอนค่ะละเรื่องนั้นน่ะทางนี้ต้องขอบคุณด้วยซ้ำนะที่จะทำอาหารให้ ขอบคุณค่ะส่วนเรื่องอาบน้ำ อ่ะอาบน้ำเหรอ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าค่ะยังไงเรื่องนั้นคงให้อาโอยากิคุงทำไม่ได้เฉพาะตอนอาบน้ำเลยกะว่าจะพากลับไปอาบที่ห้องนะคะ ไม่ เอมม่าจะอาบพร้อมพี่ชาย นี่เอมม่า เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะพามาที่ห้องของอาโอยากิคุงนั่นแหละ ไม่เอา เดี๋ยวลอตตี้ดุ ไม่ดุหรอกน่า ดุ อ่าฮ่าฮ่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นอาบด้วยกันที่ห้องของอาโอยากิคุงแล้วกันเนอะ แล้วให้อาโอยากิคุงคอยอยู่ตรงจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าห้องอาบน้ำ แบบนั้นไม่มีปัญหาใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวคุณชาลอต stop เลย ไม่มีปัญหาอะไรกันล่ะ รู้สึกเหมือนมันจะมีปัญหาเพียบเลยไม่ใช่หรอแบบนั้นน่ะ ค่ะ คุณชาลอต คือว่าใจเย็นก่อนดีไหม ขอโทษนะคะอาโอยากิคุง เพราะถ้าไม่พูดแบบนี้เด็กคนนี้น่าจะไม่ยอมฟัง แล้วก็จะเอาแต่งองแงอยากอาบพร้อมอาโอยากิคุงนะคะ ให้อาโอยากิคุงอยู่ตรงจุดที่ส่งเสียงหากันได้ แบบนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม เอ่อ ถึงเป็นคนพูดเองก็ออกจะยังไงอยู่ แต่คุณชาลอตอันตรายออกนะ เพราะการที่ฉันอยู่หน้าห้องอาบน้ำมันก็เท่ากับว่า ถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปก็น่าจะอันตรายแหละค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะอาโอยากิคุงไว้ใจได้อยู่แล้วค่ะ อือหือ ปวดเฮดเลย ถูกไว้ใจแบบนั้นก็ยิ่งทำตัวไม่ถูกนะสิ ค่ะ คือถ้าเป็นไปได้ก็ขอว่าอย่ารื้อเสื้อผ้าที่ถอดไว้ มาไม่รื้อหรอกน่าน่ะ แน่นอนว่าไม่ถ้ามองด้วย อ่าฮ่าฮ่าค่ะ เชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ อืม ไปอาบน้ำกัน อ้า แสบตา เพราะไม่ยอมหลับตาให้ดียังไงล่ะ เอ้า ใช้น้ำล้างตา พี่ชายลอตตี้แกล้ง ที่แชมพูเข้าตาน่ะเพราะเอมม่าลืมตาไม่ใช่หรอ มาโทษพี่แบบนี้ไม่ได้นะ เอมม่าจังไม่ต้องห่วง ล้างตาให้เรียบร้อยนะ พี่ชายไม่เข้ามาด้วยหรอ มาไม่ได้นะคะ เข้ามาไม่ได้นะคะ ลอตตี้กีดกันพี่ชาย ปัญหาน่ะมันไม่อยู่ตรงนั้นซะหน่อย เพราะตอนนี้กำลังโป๊นี่นา แช่น้ำร้อนก็ต้องโป๊สิ มามันก็ใช่แหละ แต่ไม่ใช่แบบนั้น พวกเราน่ะเป็นผู้หญิงนะ ส่วนอาโอยากิคุงน่ะเป็นผู้ชาย ไม่เข้าใจที่ลอตตี้พูดเลย ลอตตี้พิลึกคน <laughs> ขอโทษนะเอมม่าจัง แต่ฉันเข้าไปไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะ เพราะฉันเป็นผู้ชายยังไงล่ะ อีกฝ่ายต้องเป็นผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยเท่านั้นนะ ถึงจะเข้าไปด้วยกันได้น่ะ ถ้างั้นเอมม่าจะแต่งงานกับพี่ชาย หยี อืม เรื่องนั้นคงไม่ได้น่ะ ทำไมอ่ะ พี่ชายเกลียดเอมม่าหรอ มะไม่ใช่แบบนั้น แต่ต้องรอให้โตก่อนถึงจะแต่งงานได้ยังไงล่ะ ถ้างั้นพอโตขึ้นเอมม่าจะแต่งงานกับพี่ชาย ฮึม <laughs> นั่นสินะ ไว้ถ้าโตขึ้นแล้วเอมม่าจังยังไม่เปลี่ยนใจ ถึงเวลานั้นเราค่อย อาโอยากิคุงไม่ได้นะคะ ค่ะ คุณชาลอต เอ๋ นี่เราพูดอะไรไม่เข้าท่าออกไปงั้นหรอ มันคือการปักธงค่ะ ปะ ปักธง อย่างในการ์ตูนพระเอกมักจะชอบสัญญาว่าจะแต่งงานกับอีกฝ่ายที่ยังเป็นเด็กโดยที่ไม่คิดอะไรมาก แต่พอผ่านไปสักสิบปีพระเอกกลับลืมเรื่องนั้น และช่วงนั้นอีกฝ่ายที่โตขึ้นก็จะมาทวงสัญญา มันคือแบบแผนตายตัวของ love comedy เลยค่ะ แถมจะพ่วงมาด้วยเรื่องราวว่าพระเอกนั้นดันมีแฟนอยู่แล้วอีก จนต้องเดือดเนื้อร้อนใจว่าจะหาทางออกยังไงดี อ่ะ เอ่อ นั่นมันในการ์ตูนสินะ ในชีวิตจริงเด็กไม่น่าจะจำได้ขนาดนั้นหรอกมั้ง ถึงจะยังเป็นเด็กแต่เด็กผู้หญิงจะจดจำสัญญาที่สำคัญได้อย่างดีค่ะ ที่สำคัญถ้านึกทบทวนถึงสัญญาไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องจำได้อยู่แล้วค่ะ ลอตตี้แกล้งเอมม่าอีกแล้ว ต่อให้ไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่น ทว่าเอมม่าจังเองก็ยังรู้ว่าคุณชาลอตกำลังขัดขวางตน เอมม่านี่ไม่ใช่การแกล้งนะ แต่เป็นเรื่องสำคัญ ไม่เอาลอตตี้แล้ว จะเอาพี่ชาย เอ๋ จะทำอะไรน่ะ เดี๋ยวแบบนั้นไม่ได้นะ พี่ชาย เฮ้ย เฮ้ย หืม โอ้โห อ่ะ อ่ะ เออ คือ คือว่า หืม ลอตตี้เป็นอะไรน่ะ ออกเรือนไม่ได้แล้วค่ะ เออ ขอโทษนะคะที่ดันเผยสภาพที่ไม่น่าดูออกไปนะคะ ป่ะ เปล่าเปล่าเปล่า ไม่ใช่ว่าไม่น่าดูหรอก คือฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกัน ที่ดันมองไปทางห้องอาบน้ำน่ะ ไม่หรอกค่ะ สาเหตุเป็นเพราะจู่ๆฉันดันทำเสียงลนลานแบบนั้น เอ่อ เอาเป็นว่าจะพยายามลืมเรื่องวันนี้ก็แล้วกันนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อน เอมม่า พี่จะกลับห้องแล้วนะ ไม่กลับด้วยกันจริงหรอ อย่างนั้นหรอ เข้าใจแล้ว ขอโทษนะคะ อาโอยากิคุง ถ้างั้นขอฝากเอมม่าด้วยนะคะ อ่ะ อืม ได้เลย ราตรีสวัสดิ์นะคะ อาโอยากิคุง เอมม่า ราตรีสวัสดิ์นะครับ คุณชาลอต อืม เอมม่าจัง ดูคลิปแมวกันไหม อืม เอมม่าจัง ถ้างั้นเราเข้านอนกันเลยไหม อืม อุ้มหน่อย ส่วนมือถือพอก่อนดีกว่าเนอะ อืม หืม เป็นอะไรไปหรอ เอมม่า โดนลอตตี้เกลียดหรอ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เพราะคุณชาลอตน่ะรักเอมม่าจังที่สุดยังไงล่ะ จริงหรอ จริงสิ เอมม่าจังไม่รู้สึกแบบนั้นบ้างหรอ ลอตตี้ร้องไห้ อ่า ตอนอาบน้ำเสร็จ คุณชาลอตทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เอมม่าจังเลยทึกทักว่าดันทำเรื่องที่ตัวเองจะโดนเกลียดงั้นสินะ ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะคุณชาลอตน่ะไม่เกลียดเอมม่าจังด้วยเรื่องแค่นั้นหรอก แต่เห็นโมโห ยังไงคุณชาลอตก็ไม่ได้เกลียดเอมม่าจังแน่นอน ไม่เชื่อที่ฉันพูดหรอ เปล่า เชื่อ งั้นหรอ ขอบใจนะ อืม แต่ก็เป็นความจริงใช่ไหมว่าเอมม่าจังทำให้คุณชาลอตเดือดร้อนน่ะ อืม งั้นพรุ่งนี้ไปขอโทษคุณชาลอตพร้อมกันกับฉันไหม ไม่ เอ๋ ทำไมล่ะ เอมม่าทำให้ลอตตี้โมโห เอ่อ นั่นสินะ เพราะอย่างนั้นเลยต้องไปขอโทษไง กลัวที่จะขอโทษ อืม ถ้าแบบนี้ก็จะยุ่งยากนิดๆแฮะ นี่ไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเป็นคุณชาร์ลอตแล้วก็จะต้องยกโทษให้แน่ๆ ไม่ หืม ทำไมถึงมีโดมิโนมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ย อะ <laughs> นี่เอมม่าจัง ถ้าแบบนี้จะขอโทษได้ไหมนะ อืม ทำ จะทำได้ไหมนะ อืม งั้นเหรอ ค่อยยังชั่ว งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อของที่จำเป็น เอามาทำกันเลยเนอะ อืม จะพยายาม ถ้างั้นวันนี้เข้านอนเลยแล้วกันนะ ยังอยากคุยกับพี่ชาย พรุ่งนี้ก็มาคุยกันอีกเยอะๆเลยเนอะ วันนี้นอนก่อนแล้วกันนะ อืม ราตรีสวัสดิ์ เอมม่าจัง อืม ถ้าเอาของออกหน่อย คงใช้ห้องนี้เป็นสถานที่ได้ แล้วนอกนั้นก็เตรียมสีสองสี แล้วคิดเรื่องจัดวางตำแหน่งให้ดี เอาล่ะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ละมั้ง แม้จะดึกมากแล้ว แต่ผมก็ต้องวางแผนให้แน่ใจ เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดขึ้น